เผยราคาบ้านหลังโตที่เบสท์ คำสิงห์ซื้อให้กับพ่อกับแม่ได้อยู่ตรงข้ามกัน ว่าหลายคนท่านก็จะทราบกันดีรู้จักกันดีนะคะ ว่าหลายคนก็คงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับ ยูทูบเบอร์สาวเบสสาวชื่อดังที่อย่างเบสคำสิงห์ลูกสาวสมรักคำสิงห์ที่ผ่านมาได้ทำงานหนักและเพื่อครอบครัวโดยมาตลอด ไม่ว่าจะไปการซื้อบ้านให้พ่อกับแม่ในราคา 15 ล้านบาทและนอกจากนี้ก็ยังสะพายในด้วยเงินสดก้อนโตและแถมป้ายแดงรถหรูอีกด้วย ซึ่งในวันทางทีมงานก็พาทุกท่านมาชื่นชมบ้านหลังใหญ่ที่น้องเบสซื้อให้กับคุณพ่อคุณแม่ราคา 15 ล้านบาท ซึ่งเธอเองก็ซื้อในวัยสองหลังที่บ้านตรงข้ามกัน ซึ่งเป็นของเธอเองและก็อีกฝั่งเป็นของคุณพ่อคุณแม่เองบอกเลยว่าไม่ธรรมดารวยรวมๆถึงแล้ว 30 ล้านบาทเลยทีเดียวเองนั่นจ้า